ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้ก็เริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้จะเป็นพระพุทธเจ้าในวิหารนะครับ นี่ฮะเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้จะเป็นยุค แรกๆเลยนะครับนี่ฮะ เป็นองค์ใหญ่นะครับเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับพระพุทธเจ้าในวิหารนะครับนี่ฮะ หรือเป็นพระประธานที่ในโบสถ์นะครับหลวงพ่อกวยท่านได้จำลอง จำลองรูปมานะครับมา ทำเป็นพระของท่านนะครับเนี่ย พระจะนั่งอยู่บนฐานขาสิงขาโต๊ะอย่างนี้นะครับ เนี่ยพิมพ์สมาธินะครับ เนี่ยจะมองเห็นเนื้อความเก่านะครับเนี่ย จะเห็นไข่ยุงไข่ แมงสาบอะไรนะครับเนี่ยจะมีความเก่าอยู่ในเนื้อพระนะครับเนี่ย นี่จะขยายทุกท่านดู องค์นี้จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะจะมีความเก่าได้อายุนะครับ นี่ก็เลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับ สมเด็จพระพุทธเจ้าในวิหารนะครับ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงพ่อกวยท่านจะนับถือมากนะครับ นี่องค์นี้จะเป็นด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับแล้วก็จะมีรอยนิ้วมือนะครับ เนี่ยองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ฮะ สวยงามครับองค์นี้นะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับ นี่ฮะเป็นสมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะครับนี่ฮะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสมผงน้ำมันนะครับนี่ฮะแก่ผงน้ำมันนะครับ นี่ฮะ เส้นม่านเส้น รัศมีนะครับก็ยังเห็นความคมชัดอยู่นะครับ นี่ฮะ เนื้อผงพุทธคุณแก่น้ำมันนะครับนี่ฮะถ้านั่งมารวิชัยนะครับนี่ฮะเราจะมองเห็นนะครับเนี่ยเส้น เส้นม่านหรือเส้นรัศมีนะครับนี่ฮะ ถ้านั่งปางมารวิชัยนะครับ ฐานจะมีฐานซ้อนนะครับนี่ฮะ เนี่ยเหมือนอาสนะนะครับทั้งชั้นบนเนี่ยฮะชั้นบนกับชั้นที่สองนะครับเนี่ย นี่ฮะอัดอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างดีนะครับนี่ฮะ ค่อนข้างจะพบเจอได้น้อยนะครับเนื้อนี้นะครับ องค์นี้จะเป็นด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับบางองค์ก็จะมีรอยปาดรอยคูดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับพระแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ แหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับเนี่ยมองเห็นความคมนะครับ เส้นเรียวคมนะสวยงามนะครับองค์นี้เลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะครับ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นเหรียญนะครับ เก้าพระสังฆราช เก้ามหาราชเก้าสังฆราชนะครับออกวัดเทพากรนะครับเนี่ยเหรียญนี้นะครับ ซึ่งหลวงพ่อกวยไปร่วมปลุกเสกนะครับปีหนึ่งหกนะครับ หลวงพ่อกวยหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือหลวงพ่อพิงค์นะครับมีหลายเกจินะครับสมัยนั้นนะครับ ไปร่วมปลุกเสกนะครับวัดเทพากรปีหนึ่งหกนะครับเหรียญสวยงามนะครับน่าเก็บสะสมนะครับ พุทธคุณดีมากนะครับเนี่ยเกจิ เกจิไปร่วมปลุกเสกหลายท่านนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้ องค์นี้ก็ไปเลี่ยมมานะครับ เป็นกุมารทองนะครับพิมพ์เล็กนะครับเนี่ย เป็นกุมารทองพิมพ์เล็กกระไหลทองนะครับอุ้มถุงเงินอย่างนี้นะฮะ เนี่ย นี่นะครับมองเห็น ความสวยงามนะครับเนี่ยเลี่ยมอย่างกระทัดรัดนะครับด้านหลังจะมีอักขระยันต์อย่างนี้นะครับ เนี่ยเรื่องเมตตาดีมากนะครับเมตตาค้าขายนะครับ เนี่ยดีมากครับเรื่องโชคลาภเมตตานะครับเนี่ยกุมารทองหลวงพ่อกวยถือว่าพุทธคุณดีมากนะครับ เนี่ยท่านใดที่เคยสั่งไว้นะครับก็ทักกันมาได้ครับ หายากนะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้จะเป็นสิงงาแกะนะครับ นี่สิงงาแกะหรือสิงตาแดงเนื้องานะครับนี่ฮะ นี่ก็เลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับนี่ฮะ สิงเนื้องานะครับ สร้างส่วนใหญ่นะครับจะออกปีสองหนึ่งจะเยอะนะครับนี่ฮะ ในงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ นี่ฮะปีสองหนึ่งสิงงาแกะหรือสิงตาแดงนะครับ องค์นี้ก็กันน้ำนะครับเลี่ยมพลาสติกกันน้ำอย่างดีนะครับพลาสติกหนานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เอาไปบูชาได้เลยนะครับสิงห์ก็คือมหาอำนาจนะครับ วาสนานะครับเนี่ย เรื่องบารมีมหาอำนาจต่างๆนะ เหมาะเล็กกระทัดรัดนะครับเนื้องานะครับค่อนข้างจะพบเจอได้น้อยนะครับทุกวันนี้ครับ เนี่ยสิงห์หลวงพ่อกวยนะครับเอกลักษณ์นะครับสังเกตดูนะครับตรงฟันนะครับ นี่ตรงหางนะครับนี่ฮะ สิงห์งาแกะหลวงพ่อกวยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับสามารถติดต่อมาทางไลน์พรชัยไทรงามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ